ปัจจุบันนี้นะคะการจะเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปเพราะว่าใครๆก็สามารถทำได้แต่การจะผลิตสินค้าให้ดีและมีคุณภาพก็ต้องมาควบคู่กับการแจ้งบอกรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นวันผลิตวันหมดอายุให้กับผู้บริโภคได้รับทราบนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับทอฝันนะคะที่พร้อมจะมาแนะนำสิ่งที่ดีและคุ้มค่าให้กับผู้ผลิตทุกท่านค่ะสงสัยกันไหมคะว่าไม่ว่าจะเป็นบาร์โค้ด คิว อาร์ Code วันผลิตวันหมดอายุที่เราเห็นบนบรรจุภัณฑ์เนี่ยปกติผู้ผลิตเขาใช้เครื่องพิมพ์แบบไหนในการพิมพ์กันต้องเป็นเครื่องพิมพ์ที่มีราคาแพงแล้วก็ตัวใหญ่มากๆแน่ๆเลยจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะคะทอฝันมีอีกหนึ่งเครื่องที่อยากจะมาแนะนำทุกคนนั่นก็คือตัว MFG ALL-IN-ONE ค่ะซึ่งตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่องที่มินิมอลมากๆสามารถยกไปใช้งานได้ทันทีเพราะว่าสายพานเครื่องเนี่ยรวมกันแล้วเรียบร้อยและที่สำคัญนะคะราคาดีมากๆเลยหลายคนนะคะน่าจะคุ้นเคยกับตัว เอ็ม เอฟ จี ไฟว์ นะคะแต่ว่าตัวนี้เป็นเหมือนกับตัว เอ็ม เอฟ จี ไฟว์ ที่ถูกย่อขนาดให้มีสายพานแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นนั่นก็คือตัว MFG ALL-IN-ONE นั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะทอฝันจะมาเทียบกันให้ดูเลยนะคะว่าวิธีการใช้งานเครื่องนี้เนี่ยใช้แบบไหนบ้างแต่จริงๆแล้วเครื่องนี้นะคะค่อนข้างเหมาะกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี โรงงานที่มีพื้นที่จำกัดนะคะไม่ต้องใช้ลายผลิตใหญ่ๆหรือว่าไม่ต้องใช้สายพานเลยค่ะซึ่งภายในกล่องนะคะก็มาพร้อมกับตลับหมึกของแท้สีดำแฟลชไดรฟ์สำหรับโหลดโลโก้น้ำยาสำหรับลบเมื่อพิมพ์ผิดค่ะเดี๋ยวเรามาลองใช้งานไปพร้อมๆกันเลยค่ะหลังจากที่เราเปิดตัวเครื่องแล้วนะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสค่ะซึ่งพอเปิดมาแล้วนะคะเรากดคำว่าเมนูตรงนี้ค่ะเสร็จแล้วกดคำว่าข้อความแล้วก็เพิ่มข้อความตามที่เราต้องการได้เลยซึ่งใส่สูงสุดได้ถึงห้าบรรทัดเลยนะคะตัวนี้นะคะเราสามารถปรับได้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้ค่ะสมมติว่าทอฝันใส่ข้อความไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดว่าใครต้องการเพิ่มข้อความด้านหลังเพิ่มเติมเช่นชื่อร้านค้านะคะเช่นคำว่า simple แบบนี้นะคะพอเราเพิ่มข้อความแล้วค่ะกดพื้นที่ว่างสักหนึ่งทีและก็สามารถปรับขนาดตัวอักษรได้นะคะตั้งแต่หนึ่งถึง สิบสองจุดเจ็ด มิลเลยเราอาจจะปรับไปสักขนาดสักแปดสิบนะคะแล้วก็กดตกลงด้านขวาตรงนี้นะคะเราสามารถปรับเป็นแกน x แกน y แล้วก็ช่องว่างต่างๆรวมทั้งสามารถปรับขนาดฟอนต์แล้วก็รวมทั้งเราสามารถปรับตัวหนังสือของเราได้ด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะให้กดคำว่าตกลงหนึ่งทีแบบนี้นะคะก็ถือว่าพร้อมที่จะเริ่มพิมพ์แล้วนะคะแต่อย่าลืมกดคำว่า ส่งพิมพ์ด้วยแบบนี้นั่นเองค่ะหน้าจอนะคะเราสามารถปรับได้เลยว่าอยากจะให้ตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นบรรทัดนี้หรือบรรทัดนี้อยู่ในจุดไหนก็สามารถเคลื่อนย้ายได้นะคะ แบบนี้แล้วก็อย่าลืมกดตกลงหนึ่งที่ส่งพิมพ์แบบนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะส่วนใครนะคะที่ต้องการปรับในเรื่องของความเข้มนะคะไปได้ที่เมนูตั้งค่าการพิมพ์พารามิเตอร์ตลับนะคะแล้วก็ปรับความเข้มได้สูงสุดถึงหกระดับกันเลยค่ะอย่าลืมกดตกลงด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะหลังจากที่เรา setting ทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็แค่นำบรรจุภัณฑ์ที่เราต้องการพิมพ์วางไว้บนสายพานแบบนี้ เครื่องพิมพ์ก็จะทำงานทันทีเลยค่ะ หมึกที่ได้มานะคะ จะเป็นหมึกแท้กันน้ำที่ไม่สามารถถูหรือว่าลบออกได้เลย ซึ่งสะดวกแล้วก็ง่ายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญสามารถพิมพ์ได้ทุกพื้นผิวแบบไม่มีหลุดลอกออกเลยค่ะ เครื่องนี้สามารถพิมพ์ คิว อาร์ code หรือว่า barcode ก็ได้ แล้วก็รับประกัน สอง ปี สามารถออกใบกำกับภาษีได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจเครื่องยิงวันที่นะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะกับ MFG ALL-IN-ONE เพราะเป็นตัวที่ช่วยประหยัดต้นทุนได้ดี ใช้งานได้อย่างคุ้มค่าแล้วก็สะดวกมากๆ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ แบงค์เทามีทอน ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เครื่องยิงวัน ดอท คอม ได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ